พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาจ้านี่ตาหมากับมัก มีหนามพร้อมได้จ้านี่นะแต่นั่งกับบ่ย่าน สวัสดีจ้า เมื่อนี้ฝนตก พาทุกคนมาเก็บ แบอยู่บ้านจ้า ตัวนี้จะเป็นแออ สวัสดีจ้าพี่น้องเมื่อนี้พาทุกคนเก็บแบอยู่บ้านเจ้าของจ้าเมื่อนี้ ตัวนี้จะเป็นแบที่เฮาปลูกเองจ้า ซื้อ สวัสดวินแบร์
Mm.
บ่รู้ว่าซื้อภาษาอังกฤษอีหยังเนาะจ้าเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปเนาะจ้า อันนี้จะ ออกรสชาติ หวานพี่น้อง หวานอมเปรี้ยวนิดนึงจ้ะ
Gott.
พ่อบ้านเรามัก มีต้นเดียวจ้ะเนี่ย
Mina. Hörru. Mina. Hallå? Vad håller du på med?
อันนี้เขาสุกเต็มที่แล้วจะหวานจ้ะพี่น้อง ถ้ายังบ่สุกเต็มที่นี่จะออก ไอ้รสอมเปรี้ยวจ้ะ แต่ตอนนี้นะหวานแซ่บ นี่เขาจะ หน่วยใหญ่จ้ะนี่ถ้าเกิดว่า ต้นที่สมบูรณ์ อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังจ้ะนี่ปลูกธรรมชาติพี่น้อง ก็จะประมาณนี้จ้ะ สีเขาจะออกคล้ายๆกับบลูเบอร์รี่นะจ๊ะเนี่ย แต่อันนี้จะเป็น หน่วยสีสีดำเข้มนะจ๊ะบลูเบอร์รี่เขาจะออกดำออกม่วง ส่วนอันนี้จะเป็น มะยมฝรั่งจ้ะพี่น้อง นี่เขาสุกเต็มที่เนี่ยจ้ะ จากตอนแรกจะหน่วยเขียวๆ อันนี้ก็คือ สุกเต็มที่แล้วพี่น้อง นี่เขาจะเก็บ แซ่ฟิตไว้จ้ะ อุ้ย ตุกตุกจ้ะเนี่ย เมืองนางมีหน้ากินแบบพี่น้อง เขาเก็บกินข้าต้นเลยจ้านะ ไปกอดมีหน้าไปยัดแต่กอด
Vad är det här?
Titta titta มีหน้าบ่หุ่นโปกกระแช่เนาะ
Jaså?
Titta
Massa taggar.
โอ้พิเศษ
Gott, Mina.
มีหนามพร้อมได้จ้านี่แต่ก็
Oj. Oj, vad gott.
เขาเก็บกิน
Ja, men varsågod.
อะ
Här. Varsågod. Det är gott.
โอ้ย
Här då.
ไอ้มันย่อมฝรั่งนี่จะมีหนามน้ำจ้านี่เบิ่งเพิ่น
Mm, det är gott.
แซ่บ
Jaha, du tycker om det.
อ๋อพิเศษ
Här då. Ät inte upp alla. Hallå.
มีหน้าโอ้ย
Det kommer vara slut imorgon. Här, Mina.
โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง เอ้า
Mina.
เฮาสิได้ เก็บบ่จ้าเนี่ยมี
Du får,
นะ
du, du får ont i magen här. Men det är gott. Mm. Mm. Här då.
แต่น้อยๆนั่งมากินแครอทพี่น้อง
Kom igen.
โอ้ยมีนา kan du sluta jag ska plocka
Här då. Här, Mina. Mm. Så, tack. Kom här på det.
แลกแกมีนา อันนี้ก็จะเป็น แบอีกตัวหนึ่งจ้ะ
Oj, vad roligt.
อักตาปะก้อมเด้
Första, första året.
บาย
Mm. Det är vita körsbär.
อ๋ออันนี้ อันนี้จะเป็นแบสีขาวจ้ะ
Mm.
อืม ประกอดวะ
Mm. Ja. Vad kul att det börjar komma frukt.
อืม
Tänk när han blir större.
Första eller
Ja, första året man kan plocka.
อืม ทุกปีนี่บ่เหลือจ้ะบ่ท่าน อัน
Oj, vad kul.
นกกินหมดนี่จาก ปีนี้ ยังเหลือจ้ะ มื้อนี้เฮาบ่ได้เข้าป่าจ้ะพี่น้องฝนตก ก็เลยจะ เก็บแบ หลังบ้านจ้ะ ต่อมานี่จะเป็นเชอรี่จ้ะพี่น้อง นี่จะเป็น เชอรี่
Mm.
เชอรี่ก็กำลังสุกเต็มต้นเลยจ้ะ ตอนนี้ ลูกเขากำลังจะ ดำจ้ะพี่น้อง จักน้อยนกก็สิเริ่มมาแล้วจ้ะเนี่ย ตอนนี้ก็ ใส่มีหน้าเฝ้า เชอรี่เฝ้าแบจ้ะ นั่งเห็นนกมานั่งก็สิไล่แต่ ข้างบนเขาก็ไล่บ่ได้จ้ะ ดกคักจ้ะพี่น้อง ปีนี้เชอรี่นะ นี่จ้ะ จ้ะ ดกคักพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะ เชอรี่นี่ปลูกได้หลายปีแล้วจ้าในหน่วยจะบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวจะเก็บแซ่ฟิตไว้ มาเด้อจ้า ผู้ใดอยากกินเชอรี่ ก็มาเก็บเอาได้เลยเด้อจ้า พวงนี้จ้ะ
Aldrig varit de som äter.
หญ้าก็ยาวพี่น้องบ่ได้ตัดมีนาคนึสลูตา โกอีโฟนโอ้ยบ่เหลือแล้วพี่น้องมานั่งกินเบิ่งดู
Äter upp allting.
พี่น้องเบิ่งเด้อ พวกนี้นั่งกินจนบ่เหลือ
Oj.
โอ้ยเบิ่งแน่จ้ะ
Jo, ät gräs, det är bättre.
โอ้ยพี่น้องสะอ่อนมันย่อมฝรั่งจ้ะ ดกคัก มาจ้ะเดี๋ยวเรามาเก็บน้ำกันจ้ะ มาอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง อักตา มาจ้ะมา เรามาเก็บก่อนเดี๋ยวนางมีหน้าสิกินนี้จาก กินเบิดนี้จากที่ไม่ได้เก็บพี่น้อง อืม มีนาวัดเยอะเด้อ อันนี้เขาจะใส่แนวตัก คือจังบลูเบอร์รี่บ่ได้จ้า
Jo, bra. <laughs> Ja. Ja, skönt.
ย่อมฝรั่งนี่ตอนที่เขาเคี้ยวๆนี่เปรี้ยวๆได้จ้ะเนี่ยพอสุกมาเราหวาน มึงแต่นางมีหน้ามานางกิน เก็บนี่ก็ได้ระวังน้ำจ้ะนี่ก็มีน้ำ ลืมใส่ถุงมือ เบิ่งพี่น้อง เผลอบ่ได้เด้เบิ่งนางมีหน้า ข่อยเก็บอยู่ทางพี่ นางมีหน้ากินอยู่ทางพุ่น โอ้ย เบิ่งแหน่ พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาจ้านี่ตาหมาก็มัก มีหนามพร้อมเด้จ้านี่นะแต่นางก็บ่ย้าน มีน่ากินหมดซะ จังสิบ่ได้เก็บ เงือดแห้งบ่พี่น้อง โอ้ย มีนา สลูตาแม่พี่น้อง มีนา กู ฮะ มีนา หมดพี่น้อง แซ่บหลาย มีนา โก้ ลมแห้งแห้งจ้ะพี่น้อง ลมหนาว หลังฝนตกแล้วลมนี่หนาวจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้จะ ยังบ่สุกคักจ้ะนี่ถ้าออกเป็นสีขาวๆจักหน่อยนี่จ้ะ จะมีรสอมเปรี้ยว ทั้งหอยทากกินจ้ะเนี่ย น้องเห็นบ่จ้ะ หอยทาก มากินอัน ย่อมปลา ต้นบ่ใหญ่แต่ต้นน้อยๆแต่ดกดกพี่น้อง หน่วยอยู่ด้านล่างสินะจ๊ะ ว้า
Grannen här.
De har också.
Ja, många.
Oj. Eh, nej, hon kommer hem då.
Ja, åtta veckor. Tio veckor. Vad det nu är nu. Att ungarna börjar bli stor.
Oj.
De får vänta till jul.
Oj, vad roligt.
Ja?
Vad roligt.
Och kattungar.
Ja. Det kommer många.
Ja, jag vet inte jag. Jag tycker det är så roligt. Att man kan sälja dem.
Ja. Varför inte? Vi kan sälja femhundra. Ett tusen.
Mm. Typ.
Mm.
Jo, jag tror de tar tusen kronor för katterna nu för tiden.
Ja.
De är
จ้า อันนี้จะเป็นองุ่น ที่ปลูกไว้นอกบ้านจ้า แต่ว่า เอ เครือของเขาจะเลื้อยเข้ามาอยู่ในบ้านนะจ้า องุ่นนี่เขาต้องการอากาศ อุ่นนะจ้า อยู่ในบ้านนี่จะหน่วยใหญ่สุก ดำแล้ว แต่อยู่นอกบ้านยังหน่วยเขียวๆอยู่เลยจ้า อันนี้สุกเต็มที่แล้วจ้าเนี่ย สามารถเก็บกินได้เลย คืออยากยามใดก็ย่างมาเก็บกินนะจ้าพี่น้อง บ่ได้ ตัดออกมาไว้อะจ้า ก็ปล่อยเขาอยู่ในเครือของเขานี่ก็คือย่างไปย่างกายออกก็ซิมกายเข้าก็ซิมนะพี่น้องสังเกตเบิ่งพวงใดที่หน่วยเหลือน้อยๆนะจ้ะก็จะแม่นนั่นล่ะ อันนี้นะจะต้องเฝ้าตลอดเวลาเดะจ้ะนี่เพราะว่านกเขาก็รู้คือกันว่าถ้าองุ่นสุกสีดำแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้ามากิน นางมีนาเพิ่นมักสิอั่นเปิดประตูถิ้มไว้นะแหมจ้ะ เสียงฝนจ้าพี่น้องฝนตกแรงแรงจ้าตอนนี้จ้าพวกนี้เก็บกินหมดแล้วจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเก็บหมากไม้อยู่ในบ้านเนาะจ้าเดี๋ยวมื้อใดฝนบ่ตกสิพาพี่น้องเข้าป่าอีกเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า